มาดูเรื่องนี้นะฮะสืบเนื่องมาจากว่ากรณีการจัดสรรงบบัตรทองของสปสช.
ครับ
ที่ไม่อิงจากต้นทุนจริงก็ทำให้ขณะนี้นะครับมีโรงพยาบาลของรัฐในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องประสบปัญหาเรื่องของการเงินบางแห่งเข้าขั้นวิกฤตก็ทำให้ชมรมโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลทั่วประเทศเนี่ยเขายื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีเพื่อหาวิธีการแก้ไขติดตามเรื่องนี้จากผู้สื่อข่าวของเราครับ
นโยบายการเหมาจ่ายแบบปลายปิดที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ดำเนินการมาในช่วงที่ผ่านมา กลายเป็นปัญหารายจ่ายที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง ส่งผลให้โรงพยาบาลหลายแห่งมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น ข้อมูลจากชมรมโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป พบว่าเดิมทีงบผู้ป่วยในจากการจัดสรรงบของสปสช.จะการันตีอัตราจ่ายค่าชดเชยผู้ป่วยในต่อหน่วยประมาณ 8,350 บาท แต่เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ทางโรงพยาบาลต่างๆได้รับการจัดสรรแค่เพียง 7,000 บาทเท่านั้น ขณะที่ต้นทุนค่ารักษาพยาบาลจริงจะอยู่ที่ประมาณ 13,412 บาท นายแพทย์อนุกูลไทยถานันท์ประธานชมรมโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเผยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้โรงพยาบาลที่รักษาผู้ป่วยในไม่มีเงินบำรุงเหลือถึง 270 กว่าแห่งจาก 900 กว่าแห่ง และส่งผลให้หลายโรงพยาบาลเริ่มประสบภาวะวิกฤตทางการเงินระดับ 7
แต่สังกัดที่ถูกกระทบมากที่สุดตอนนี้คือสังกัดกระทรวงสาธารณสุขครับ
ค่ะ
เพราะว่าด้วยหลักการของมติบอร์ดสปสช.กำหนดให้ ค่าใช้จ่ายในการให้ดูแลคนไข้ของสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นงบปลายปิด นะครับงบปลายปิดนะครับแต่สังกัดอื่นเนี่ยก็อาจจะมีบ้างที่เป็นปลายเปิด นะครับเราพบว่าโรงพยาบาล270กว่าแห่ง
ค่ะ
ไม่มีเงินบำรุงเหลือครับถ้าจ่ายหนี้หมด ยังติดลบอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นภาวะวิกฤตที่น่ากังวลจริงๆแล้วก็ตัวเลขนี้จำนวนโรงพยาบาลที่วิกฤตเนี่ยจะมากขึ้นเรื่อยๆถ้าการจัดสรรงบสปสช.ยังคงเป็นรูปแบบนี้อยู่ ทำให้เรากังวลมากเลยว่าโรงพยาบาลที่มี เงินบำรุงไม่เยอะอยู่ เงินที่จะหมุนเพื่อจ่ายค่าตอบแทนค่าล่วงเวลาของเจ้าหน้าที่เนี่ย จะลำบาก
ทำให้เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทางชมรมโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปร่วมกับคณะกรรมการอำนวยการเครือข่ายโรงพยาบาลกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยหรือ UHOSNET ยื่นหนังสือถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบอร์ดสปสช.
เพื่อขอความช่วยเหลือกรณีการจัดสรรงบเหมาจ่ายเพื่อบริการประชาชนและแก้ปัญหางบปลายปิดโดยควรทำให้การบริการขั้นพื้นฐานในการดูแลคนไข้ได้คุณภาพมาตรฐานก่อนส่วนบริการเสริมอื่นหรือนวัตกรรมต่างๆค่อยเพิ่มเติมทีหลังเช่นกรณีการตัดงบผ่าตัดไส้ติ่งแล้วไปเพิ่มสิทธิประโยชน์ศัลยแพทย์ด้านอื่นเป็นต้นอธิปัตย์มูลทราถ่ายภาพ ภาพิมลวิสาโรจน์ทีมข่าว Workpoint รายงาน